ยังทุกข์อยู่ทุกข์อยู่ ก็เลยสัญญากันกับเพื่อนว่าเราไปแสวงหาโมกขธรรมกันเถอะไปแสวงหาทางดับทุกข์กันเถอะแสวงหาธรรมะกันเถอะนะแล้วแยกกันไป ถ้าใครสัญญากันว่าถ้าใครเจอธรรมะแล้วให้กลับมาบอกกันว่างั้นนะกลับมาบอกกันหน่อยนะก็แยกกันไป พระสารีบุตรไปเจอพระอัสสชิเข้าไปเจอพระอัสสชิสงบโอ้นะพระอัสสชินี่สงบ ท่านเป็นพระที่สงบมากเลยนะสงบแล้วก็เบิกบานแจ่มใสเป็นบุญบารมีของท่านนะท่านจะเป็นบุญบารมีที่สงบแล้วก็เบิกบานแจ่มใสนะไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรพอพระสารีบุตรไปเห็นสะดุดสิโอ้ย คนอะไรไม่แม่เหมือนไม่มีทุกข์อ่ะคนอะไรเบิกบานแจ่มใสอยู่ได้ตลอดเวลาสงบเบิกบานแจ่มใสไม่รุ่มไม่ร้อน นะอยู่ได้ตลอดเวลาพอท่านเป็นอรหันต์แล้วนะ ท่านเป็นอรหันต์เรียบร้อยแล้วพระ อัสสชินะครับ พระสารีบุตรก็เลยเข้าไปถามว่า มีใครเป็นศาสดานะท่านก็ตรัสว่ามีพระพุทธเจ้านะเป็นศาสดาเป็นอาจารย์มีพระพุทธเจ้าเป็นอาจารย์ แล้วพระพุทธเจ้าสอนอะไรต่างๆนะแล้วคือท่านพระสารีบุตรก็ไปขอให้พระอัสสชิ แสดงธรรมให้ฟังหน่อยอยากฟังอยากฟังอยากฟัง แสดงธรรมให้ฟังหน่อยพระอัสสชิก็บอกว่าเราพูดไม่เก่งเราพูดไม่เก่ง เราพูดไม่เก่งนะตถาคตเราพูดเก่งเหมือนกันตถาคตอธิบายเก่งเราพูดไม่เก่ง พระสารีบุตรก็บอกไม่เก่งก็ไม่เป็นไรบอกเท่าที่บอกได้งั้นเซาซีต่างๆคือขอร้องท่านขอความเมตตาจากท่านนะว่าไม่เก่งไม่เป็นไรบอกหน่อยบอกหน่อยนะได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นท่านก็บอกเอาตกลงบอกก็ได้นะท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่า ท่านก็พระอัสสชิก็เลยเล่าว่าตถาคตตรัสไว้ว่า ตถาคตตรัสไว้ว่า ธรรมเราได้มีมาแต่เหตุ ตถาคตตรัสทางดับเหตุนั้นไว้ เท่านี้แหละประโยคเดียว บอกประโยคเดียวเลยโอ้พระสารีบุตรบรรลุพระโสดาบันเลย ฟังปุ๊บบรรลุโสดาบันเลยโอ้เบิกบานแจ่มใสเป็นสุขบรรลุโสดาบันเลยรู้ทางดับทุกข์แล้ว เราไม่เห็นบรรลุบรรลุอะไรเลยนะพูดไปเสร็จเรียบร้อย นะก็ท่านมีบุญบารมีมากนะพระสารีบุตรท่านมีบุญบารมีมากนะฟังแค่นี้ประโยคเดียวท่านบรรลุธรรมเป็นโสดาบันแล้วนะครับนั่นแหละ ธรรมเราได้มีมาแต่เหตุแปลว่าอะไรครับ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มีที่ไปที่มาทั้งหมดมีต้นเหตุทั้งหมด ทุกอย่างในโลกใบนี้มีต้นเหตุทั้งหมดไม่มีอะไรฟุกไม่มีอะไรบังเอิญทั้งสิ้น ทุกอย่างมีมาแต่เหตุคือมีที่ไปที่มาทั้งหมดไม่มีอะไรฟุกไม่มีอะไรบังเอิญทั้งสิ้น เมื่อมีมาแต่เหตุทีนี้นะเกิดจากเหตุว่างั้นทุกอย่างเกิดจากเหตุ เสร็จแล้วตถาคตตัดทางดับเหตุนั้นไว้ แปลว่าอะไรครับถ้าไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดก็ดับเหตุมันซะ ดับเหตุผลมันก็จะดับ ผลเกิดจากเหตุดับเหตุเมื่อไหร่ผลดับแปลว่าแค่นี้แหละ แปลว่าที่ท่านกำลังทุกข์อยู่ทุกข์อยู่นะตามหาทางดับทุกข์ดับทุกข์อยู่แปลว่าอะไรครับแปลว่ามันมีทางที่ดับทุกข์ได้ มันมีทางที่ดับทุกข์ได้ถ้าเรียนรู้เหตุมันอยู่ที่ตรงนั้นดับไปที่เหตุมันเลยจบทุกอย่างเลย ทุกข์จบทั้งหมดเลยพอทุกข์จบทั้งหมดก็ความสุขที่ยิ่งใหญ่ก็จะเกิดขึ้น ความสุขที่ยิ่งใหญ่และยั่งยืนที่แท้จริงความผาสุกที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้นท่านรู้แล้วท่านมีปฏิภาณท่านเลยรู้ว่าโอ้ ถ้าเราสาวไปถึงเหตุมันแล้วดับเข้าไปที่เหตุมันเลยผลที่มันร้ายทุกอย่างจบหมดเลย แปลว่าจะฆ่าซาตานฆ่าความเลวร้ายทั้งหมดดับไปที่เหตุเลยละไปที่เหตุฆ่าไปที่เหตุเลยจบทั้งหมดเลยนี่คือสิ่งที่พระสารีบุตรท่านเข้าใจท่านโอ้โหท่านเบิกบานแจ่มใสเลยนะแล้วบอกพอแล้วท่านพอแล้วพอแล้ว พอแล้วนะบอกพระอัสสชิพอแล้วพอแล้วแค่นี้พอแล้วนะรีบกราบลานะพระอัสสชิกลับไปตามหาพระโมคคัลลาเลยนะพอเห็นปุ๊บพระโมคคัลลารู้แล้วว่าเพื่อนบรรลุธรรมนะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟังหน่อยพอเล่าให้ฟังปุ๊บเป็นพระโสดาบันเหมือนกัน พอเป็นโสดาบันเหมือนกันปุ๊บก็นะชวนกันเลยรีบไปหาตถาคตกันเถอะนะเราไปหาพระพุทธเจ้ากันเถอะรีบไปหาพระพุทธเจ้าเลย พอไปหาพระพุทธเจ้าพระเจ้าเทศไม่นานนะเป็นอรหันต์กันหมดเลยนะบรรลุธรรมกันหมด นะพระโมคคัลลารู้สึก1 อาทิตย์นะพระสารีบุตรรู้สึก2 อาทิตย์ สายปัญญาเนี่ยตอนเป็นอรหันต์จะช้าหน่อยมันจะแวะนู่นแวะนี่สายปัญญาเยอะ แต่พอเป็นอรหันต์เสร็จแล้วดิ่งเป็นพระพุทธเจ้านี่เร็วกว่าสายเจโตสายเจโตจะช้าสายเจโตจะเป็นอรหันต์เร็วแต่ว่า จะเป็นพระพุทธเจ้าช้าแต่สายปัญญาจะเป็นอรหันต์ช้ามันจะแวะนู่นแวะนี่สงสัยนั่นสงสัยนี่จะช้าหน่อยแต่จะละเอียดละออไงอันนี้คืออะไรนี่คืออะไรเรียกว่าขอให้ไม่สงสัยอะไรทั้งสิ้นนะ นั่นแหละ ส่วนสายเจโตขอบรรลุธรรมอย่างเดียวไม่สนอะไรทั้งสิ้นไม่แวะไม่แวะขอบรรลุธรรมอย่างเดียวขอพ้นทุกข์อย่างเดียวไม่แวะนะส่วนสายปัญญาขอให้รู้ขอให้รู้ขอให้รู้ชัดขอให้บรรลุธรรมไปด้วยแต่ขอให้รู้ชัดไปเลยมันก็เลยต้องช้านิดนึงนะพระสารีบุตรก็ช้ากว่า นะแต่โอเคนะครับนั่นก็เล่าให้ฟัง นะว่าเรื่องนี้เป็นคำนี้เป็นคำที่สำคัญมากก็คือว่าไม่มีอะไรฟุกไม่มีอะไรบังเอิญทุกอย่างมีที่ไปที่มาทั้งหมดดับที่ไปที่มาจบเลยไม่มีอะไรต่อ ดับที่ไปที่มาปุ๊บจบเลยไม่มีอะไรต่อ ทุกจบเลยถ้าดับเหตุของทุกข์ก็จบทั้งหมดเลยเหมือนที่คำนี้แหละแท้จริงเนี่ยจึงเป็นคำที่ออกมาที่เล่าให้พี่น้องฟังตรงนี้ว่าเนี่ย ละเหตุทุกข์ได้เป็นสุขในที่ทั้งปวงละทุกข์ทั้งปวงได้เป็นความสุขนี่คือจึงเป็นเหตุของคำนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสนะครับในพระไตรปิฎกเล่มที่25ข้อที่59กับเล่มที่25ข้อที่33ซึ่งคำนี้เป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ นี่คือยารักษาโรคนะ คำที่ยิ่งใหญ่มากนี่คือหัวใจของการรักษาโรคละเหตุทุกข์ละเหตุทุกข์คือหัวใจของการรักษาโรคเพราะฉะนั้นไม่มีโรคอะไรที่รักษาไม่หายสาวหาเหตุให้เจอเข้าใจให้แตกฉานมันหายได้ทุกโรคถ้าเราละมันได้ ละมันได้นะละเหตุมันได้ ไล่บี้มันเลยนะนั่นแหละนี่คือยารักษาโรคที่แท้จริง นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำคัญมาก ตกลงพระเจ้าท่านบอกว่าท่านรู้เหตุทั้งหมดอย่างแจ่มแจ้ง คุณเชื่อหรือไม่ก็ตามในขณะที่แพทย์แผนปัจจุบันนะแพทย์แผนปัจจุบันนี่แหละที่แพทย์ตะวันตกนี่เขาถือว่าเขาเก่งที่สุดในโลกเรื่องสุขภาพเขาคิดว่าแพทย์นี่คนทั่วไปนะเชื่อว่าแพทย์ตะวันตกคือคนที่รู้เรื่องสุขภาพมากที่สุดในโลก ลองฟังดูดีๆนะพระพุทธเจ้าบอกไม่มีอะไรที่ท่านไม่รู้แล้วท่านบอกทุกอย่างมีที่ไปที่มามีต้นเหตุทั้งหมดในขณะที่แพทย์ตะวันตกเนี่ยเรียน6ปี10ปี พระพุทธเจ้าเรียนนับล้านปีไม่ถ้วนนะค่อยๆฟังกันนะ แพทย์ตะวันตกนี่เรียน6ปี10ปี6ปีในจบแพทย์ทั่วไปต่อปริญญาเอกอีกต่อบอร์ดอีกไอ้ต่อผู้เชี่ยวชาญนะอีก3ปี4ปีอ้าวได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านตกลงเอาให้เรียน10ปีเลย จะเชื่อหรือไม่ก็ตามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยทุกท่านเนี่ยจะระบุตรงกันหมดเลยว่ามีอยู่หลายโรคที่เขาไม่ทราบสาเหตุเชื่อไหม มีอยู่หลายโรคเลยที่แพทย์แผนปัจจุบันระบุว่าโรคนี้ไม่ทราบสาเหตุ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  ในขณะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าไงครับไม่มีอะไรที่ท่านไม่ทราบสาเหตุ แปลว่าใครรู้มากกว่าใคร แปลว่าใครคือหมอที่เก่งที่สุดในโลก พระพุทธเจ้าคือหมอที่เก่งที่สุดในโลกคุณอย่าหลงผิดเอาชีวิตไปฝากไว้กับคนที่ยังไม่เก่งที่สุดในโลก แพทย์ตะวันตกยังไม่เก่งที่สุดในโลกหรอกเก่งบางอันแต่ก็ฝากเขาไว้ในบางเรื่องเหมือนกันนะที่เขาเก่งนะ ฝากเขาไว้ในบางเรื่องที่เขาเก่งแต่เรื่องไหนโดยเฉพาะเรื่องที่เขารักษาหายเราควรจะฝากชีวิตไว้กับเขาบ้างเหมือนกันนะ แต่เรื่องไหนที่เขารักษาไม่หายนะจะไปฝากไว้เด็ดขาดนะ หลายๆโรคเนี่ยเขายกธงยอมแพ้เลยนะจริงๆเขาบอกไม่ทราบสาเหตุไม่ทราบสาเหตุถ้าเขาไม่ทราบสาเหตุเขาจะรักษาโรคนั้นหายไหม ไม่มีทางถ้าหมอเขาบอกว่าโรคนี้ไม่ทราบสาเหตุไม่ทราบสาเหตุนะคุณเลิกไปรักษาเลยนะโรคนั้นคุณอย่าไปรักษาเพราะพระเจ้าบอกว่าถ้าจะทุกข์มันจะหายต้องละเหตุมันได้เท่านั้น ทุกข์จะหายต้องละเหตุมันได้เท่านั้นเพราะงั้นถ้าหมอแผนปัจจุบันบอกว่าโรคไหนไม่ทราบสาเหตุไม่ทราบสาเหตุไม่ทราบสาเหตุแปลว่าเขารักษาคุณไม่หายในโรคนั้น และในขณะเดียวกันที่พระเจ้าตรัสไว้ว่ายังไงครับพระเจ้าตรัสไว้ว่าทุกข์ดับได้ ถ้าดับที่เหตุของมันใช่ไหมท่านตรัสไว้เลยว่าเนี่ยละเหตุทุกข์ได้เป็นสุขในที่ทั้งปวงถ้า ละเหตุทุกข์ได้ทุกข์จะดับแล้วจะเกิดความสุขขึ้น นะ แปลว่าพระเจ้ารู้ว่าทุกข์ดับได้หมดไม่มีทุกข์อะไรที่ดับไม่ได้ ในขณะที่แพทย์แผนปัจจุบันยืนยันเลยว่ามีโรคหลายโรคที่เขาบอกรักษาไม่หาย ใช่ไหม มะเร็งไม่หายเบาหวานความดันไขมันภูมิแพ้โรคหัวใจโรคเกาต์โรคสารพัดโรคนะเขาบอกไม่หาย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 เขาบอกเลยโรคนี้เป็นโรคเรื้อรังกินยาทั้งชีวิตรักษาไม่หาย เขาว่างั้น แปลว่าแพทย์แผนปัจจุบันเขารักษาบางโรคหายแต่บางโรคเขารักษาไม่หาย เอาละแปลว่าเป็นอย่างนี้นะแล้วเขาก็ยืนยันว่าโรคนี้โรคนี้รักษาไม่หาย แปลว่าเขาพูด ตรงกันข้ามกับพระพุทธเจ้าในบางส่วน พระเจ้าบอกทุกข์ดับได้ในขณะที่เขาบอกว่าทุกข์ไม่ดับ คุณจะไปฝากชีวิตไว้กับคนที่บอกทุกข์ไม่ดับหรือว่าไปฝากชีวิตไว้กับคนที่บอกว่าทุกข์ดับได้แล้วแต่คุณ <laughs> เขาบอกทุกข์ไม่ดับทุกข์ไม่ดับโรคนี้ฉันรักษาไม่หายโรคที่เขาบอกว่าเป็นโรคเรื้อรังเรื้อรังนะผมยังคิดในใจเฉยๆนะเอ๊ะเขาน่าจะพูดตรงๆเลยนะว่าโรคนี้คือโรคที่ฉันรักษาไม่หายนะนั่นพูดกันชัดๆเลยนะโรคนี้ฉันรักษาไม่หาย <laughs> แต่เขาก็ไม่พูดนะเขาก็พูดว่าโรคเรื้อรัง <laughs> ต้องกินยาทั้งชีวิตนะเขาน่าจะพูดชัดๆเลยนะแต่คนทำไมไปฝากชีวิตด้วยกับคนขณะเขาบอกเขารักษาไม่หายนะยังไปฝากชีวิตด้วยกับเขาอยู่ แปลกดีเหมือนกันโอเคนะนั่นก็เล่าให้ฟังว่าตกลงเนี่ย ก็ไม่รู้ใคร มีสัจจะมากกว่าใครหรือใครควรจะเป็นอย่างไรแท้จริงมันก็คืออย่างนี้ครับเราไม่ได้ดูถูกแพทย์ตะวันตกหรอกเขาก็รู้มากในส่วนที่เขารู้นะครับในส่วนที่เขารู้ส่วนใดที่เป็นประโยชน์เราก็เอานี่เราพูดตรงไปตรงมาส่วนใดที่เขายังแก้ไม่ได้นะเราต้องหาผู้ที่รู้กว่า มาช่วยแก้ในส่วนที่เขาแก้ไม่ได้นั้น ผมก็เลยไปพึ่งพระพุทธเจ้าเพราะผมเชื่อว่าพระพุทธเจ้ารู้ทุกอย่างอย่างแจ่มแจ้งเพื่อที่จะมาเติมเต็มกับที่หมอแผนปัจจุบันเขารู้นะครับจริงไม่ได้ไปตีทิ้งเขาทั้งหมดหรอก ส่วนที่เขารู้ก็มีประโยชน์มากมายเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเขารู้อะไรบ้าง โอเคนะอันนี้เราเพื่อที่จะให้กำลังใจในชุดแรกว่า ทุกอย่างมีมาแต่เหตุแล้วทุกดับได้ <laughs> ให้กำลังใจตรงนี้ไปก่อนนะคนจะได้มีกำลังใจแล้วเราค่อยมาเรียนรู้ต้นเหตุของมันนะเอาเรียนรู้ต้นเหตุของมันซิทีนี้นะเรามาเรียนรู้ต้นเหตุของทุกข์ซิว่าแล้วถ้าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเรื่องทุกข์นี่พระพุทธเจ้าตรัสอะไรไว้ทีนี้นะนอกจากว่าท่านเชื่อว่ามันดับได้ นะ แต่อย่างที่ว่านะมันหนักเกินไปมันก็ไม่หายนะก็ไปดับต่อชาติหน้าไม่มีปัญหาหรอกนะ <laughs> ถ้า มันทำไม่ทันชาตินี้นะใส่ไว้ในจิตไว้นะใส่ฮาร์ดดิสก์ไว้แล้วไปทำต่อชาติหน้า นะตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญทีนี้นะ ว่าพระเจ้าไขรหัสเรื่องสุขภาพอะไรไว้บ้างนะครับท่านไขไว้ตรงนี้ครับผู้ที่รู้โลกแจ่มแจ้งไขไว้ในพระไตรปิฎกเล่มที่11สิงคีติสูตรข้อที่293กล่าวถึงที่ตั้งแห่งความเพียร5อย่างหนึ่งใน5ข้อนั้นพระพุทธองค์ตรัสว่าเป็นผู้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อยประกอบด้วยเตโชธาตุก็คือความร้อนในร่างกายอันมีวิบากก็คือผลเสมอกันไม่เย็นนักไม่ร้อนนักเป็นอย่างกลางๆควรแก่ความเพียร แปลว่าอะไรครับก็แปลว่าพระพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าการปรับสมดุลร้อนเย็นจะทำให้มีโรคน้อยมีทุกข์น้อยส่งผลให้มีสภาพร่างกายพร้อมที่จะประกอบความเพียรซึ่งก็คือร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองตกลงพระพุทธเจ้าค้นพบเรื่องร้อนเย็นว่ามีผลต่อสุขภาพนะครับว่าจะป่วยหรือไม่ป่วยอยู่ตรงนี้นั่นนี่คือข้อที่1นะครับเสร็จแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ยังค้นพบอีกว่าในจัตตาริสูตรเนี่ยพระเจ้าค้นพบอีกว่าต้องใช้สิ่งที่ประหยัดเรียบง่ายนะ จึงจะมีประสิทธิภาพสูงสุดในการดับทุกข์ รหัสนี้จะเป็นรหัสที่โค้ดเข้ามาให้เราหาอุปกรณ์ที่มันถูกต้อง ไม่งั้นหลงทางเหมือนที่ผมหลงทางมาแล้วอ้าวลองอ่านตรงนี้ให้ฟังเราจะเห็นชัดว่าพุทธเจ้าโค้ดมาว่าไอ้ของที่จะเอามาใช้ปรับร้อนปรับเย็นหรือปรับอย่างอื่นก็แล้วแต่นะมันต้องใช้สิ่งที่หาได้ง่ายแล้วไม่มีโทษนะ มีอะไรนะครับท่านก็ตรัสไว้ในจัตตาริสูตรนะพระไตรปิฎกเล่มที่25จัตตาริสูตรข้อที่281กล่าวว่านะท่านตรัสไว้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวธรรมของภิกษุผู้ปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์ นี่ใครจะปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์นะซึ่งเป็นผู้สันโดษก็คือยินดีในความมักน้อยอย่างพอเหมาะอยู่เสมอสันโดษอยู่เสมอคือยินดีในความมักน้อยอย่างพอเหมาะอยู่เสมอด้วยปัจจัยปัจจัยคือสิ่งจำเป็นในการยังชีพที่น้อยด้วยปัจจัยที่น้อยไม่ต้องมาก นะหาได้ง่ายและไม่มีโทษว่าเป็นองค์ก็คือองค์คุณองค์ประกอบแห่งความเป็นสมณะก็คือผู้สงบจากทุกข์หรือว่าผู้พ้นทุกข์ ก็แปลว่าผู้ที่จะพ้นทุกข์อย่างแท้จริงนั้นซึ่งความเจ็บป่วยก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่ง นะครับถ้าเราเคยได้ยินแม้ท่านตรัสเอาไว้แม้ความเกิดก็เป็นทุกข์แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์แม้ความเจ็บ ก็เป็นทุกข์แม้ความตายก็เป็นทุกข์นะเอาละนะมันเจ็บมันก็เป็นทุกข์อย่างหนึ่งนี่แหละจะต้องใช้สิ่งจำเป็นในการยังชีพที่น้อย เนี่ย ใช้สิ่งจำเป็นในการยังชีพที่น้อยเนี่ยแปลว่าใช้ไม่มากใช่ไหมใช้น้อยแปลว่าใช้ไม่มากแปลว่าประหยัด ใช้แค่ประหยัดประหยัดเท่านั้นก็ดับทุกข์ได้แล้ว งั้นไม่ต้องไปโง่เสียเงินแสนเงินล้าน เหมือนที่ใครเสียมาทีละ2 ล้าน3 ล้านโอ้ยนาทีให้เราให้แต่หัวล้าน <laughs> มา ที่ให้เราให้แต่หัวล้านแต่คนอื่นมาให้ไปตำรวจกี่ล้านกี่ล้านแล้วไม่เห็นหายเลยอ่ะหมดไปตำรวจกี่ล้านไม่เห็นหายเลยใช่ไหมพระเจ้าบอกไม่ต้องล็อกนะ ใช้สิ่งในการจำเป็นในการยังชีพที่น้อยไปว่าใช้ประหยัดประหยัดก็ดับทุกข์ได้แล้วอย่าไปกังวลอะไรแค่คำคำเดียวนี่โอ้ยปลอบใจมนุษยชาติอย่างมากกันนะไม่ใช่ปลอบเฉยๆนะแต่บอกสัจจะที่เหมือนกับ ไขอะไรสักอย่างให้อะว่าไม่ต้องเปลืองไม่ต้องเปลือง ถูกๆไม่ต้องเปลืองนะสิ่งจำเป็นในการยังชีพที่น้อยหาได้ง่าย คำว่าหาได้ง่ายนี่แปลว่าอยู่ไกล